พุทธศักราช 2488 ปีแห่งความยินดี สงครามโลกครั้งที่สองที่ยืดเยื้อมาถึง 6 ปีได้สงบลงแล้ว เริ่มที่ทวีปยุโรปในเดือนพฤษภาคม และกลางเดือนสิงหาคม ญี่ปุ่นก็ยอมจำนน ปีนี้เอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษา ด้วยพระอุปนิสัยและความสนพระราชหฤทัยในด้านช่างและวิศวกรรมศาสตร์ พระองค์ได้ทรงเลือกศึกษาต่อด้านวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยโลซาน ซึ่งเป็นสถานศึกษาของครอบครัวราชสกุลมหิดลทุกพระองค์ ด้านประเทศไทย สงครามทำให้เกิดความบอบช้ำทั้งสภาพบ้านเมืองและจิตใจของประชาชน ข่าวการเสด็จนิวัตพระนครของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล จึงเป็นประดุจสายฝนชโลมจิตใจคนไทยให้พลันชุ่มชื่นเบิกบาน 5 ธันวาคม 2488 เวลา 11 นาฬิกา เครื่องบินพระที่นั่งถึงดอนเมือง วันนี้ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพอดี พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับมาเยือนแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่ง